ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ มีปรากฏการณ์หนึ่งในโลกออนไลน์ไทยที่น่าสนใจมาก ๆ คือการเกิดขึ้นของกลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่า Royalist Marketplace หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าตลาดหลวงค่ะ
ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่กลุ่มคุยเล่นทั่วไปนะคะ แต่มันขยายตัวเร็วมาก จนมีสมาชิกเป็นล้านๆคนเลย กลายเป็นเหมือนห้องสนทนาเรื่องสถาบันกษัตริย์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในการเมืองไทยยุคใหม่เลยก็ว่าได้
อืม
คนที่ตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาก็คือคุณปวินชัชวาลพงษ์พันธ์ซึ่งเป็นนักวิชาการนะคะ เขามองว่ากลุ่มนี้เป็นเหมือนกระบวนการน้ำเซาะทราย
ครับ คือค่อยๆทำให้คนเกิดความเข้าใจใหม่
ใช่ค่ะ ค่อยๆทำให้คนตาสว่าง ผ่านการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอย่างเปิดเผย ซึ่งก็นำมาสู่คำถามใหญ่ที่หลายคนก็คงสงสัยเหมือนกัน นั่นก็คือในกลุ่มมีโพสต์ที่ดูหมิ่นเหม่แล้วก็ล่อแหลมตัวมาตรา 112 เยอะมากเลย แต่ทำไมทั้งตัวกลุ่มแล้วก็สมาชิกส่วนใหญ่ถึงไม่โดนดำเนินคดีแบบเหมาเข่งไปเลยล่ะคะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คำถามนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าคำตอบมันไม่ได้มีแค่ด้านเดียวนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายเพียวๆ แต่มันเป็นส่วนผสมที่ซับซ้อนของหลาย ๆ ปัจจัยมากเลย ตั้งแต่ยุทธศาสตร์ของฝั่งรัฐเอง ข้อจำกัดทางเทคโนโลยี
อืม
แล้วก็เรื่องเขตอำนาจศาล ไปจนถึงบทบาทของแพลตฟอร์มระดับโลกอย่าง Facebook แล้วก็พฤติกรรมของผู้ใช้งานเองด้วย วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะดูกันทีละปมเลยครับ ว่าปรากฏการณ์นี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยในยุคดิจิทัลบ้าง
ฟังดูแล้วซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่จุดแรกกันก่อนเลยดีกว่า จากข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยมันชี้ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันมีรากลึกกว่าแค่กลุ่ม Facebook กลุ่มเดียวนะคะ มันคือการปะทะกันของนิยามความเป็นชาติที่มีมานานแล้วในสังคมไทย
ใช่เลยครับ มันคือการต่อสู้ทางความคิดที่มีมาตลอดประวัติศาสตร์ไทยเลย ฝ่ายหนึ่งก็คือแนวคิดราชาชาตินิยม ที่รัฐเป็นผู้สนับสนุนมาตลอด ซึ่งมองว่าชาติกับสถาบันกษัตริย์เนี่ยคือสิ่งเดียวกัน โดยมีสถาบันเป็นศูนย์กลางของชาติ
แต่อีกด้านหนึ่งก็มีแนวคิดที่พยายามจะบอกว่า ประชาชนต่างหากคือเจ้าของประเทศ
ถูกต้องครับ ซึ่งเป็นความคิดที่กลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายยุคหลายสมัยพยายามผลักดัน การต่อสู้ทางความคิดสองขั้วนี้มันมีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
แปลว่าตลาดหลวงก็เหมือนกลายเป็นสมรภูมิแห่งใหม่ของการต่อสู้ทางความคิดนี้ แต่เป็นเวอร์ชันออนไลน์ อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากของการต่อสู้เชิงนิยามในยุคดิจิทัล กลุ่มนี้กลายเป็นพื้นที่ที่แนวคิดชาติคือประชาชน มันเติบโตแล้วก็แพร่กระจายไปเร็วมากอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
เพราะมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของสื่อกระแสหลัก
ใช่ครับ เพราะมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของสื่อกระแสหลักที่รัฐกำกับดูแลได้ ซึ่งก็ตรงกับที่คุณปวินเคยให้สัมภาษณ์ไว้เลยว่าโซเชียลมีเดียมันได้พังทลายกำแพงด้านข้อมูลที่รัฐเคยสร้างไว้หมดแล้ว คนรุ่นใหม่โดยเฉพาะเด็กๆที่โตมากับอินเทอร์เน็ตเขาเข้าถึงข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่แตกต่างจากที่รัฐเคยบอกเล่าผ่านแบบเรียนหรือสื่อของรัฐมาตลอด
พอพูดถึงข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่รัฐควบคุมไม่ได้ มันก็พาเรามาสู่คำถามสำคัญเลยว่า แล้วรัฐรับมือกับเรื่องนี้ยังไง ทำไมถึงเลือกที่จะควบคุมแทนที่จะกวาดล้าง ทั้งที่ดูเหมือนจะมีอำนาจทางกฎหมายอยู่ในมือ อย่างแรกเลยที่นึกออกก็คือเรื่องจำนวนสมาชิก การจะไปไล่ฟ้องคนเป็นล้านๆคนนี่มันทำได้จริงเหรอคะในทางปฏิบัติ
ในทางปฏิบัติแล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ
เป็นไปไม่ได้เลย
ลองนึกภาพกระบวนการยุติธรรมที่ต้องมารับมือกับคดีเป็นล้านคดีสิครับ ทั้งตำรวจอัยการศาลแค่ทรัพยากรก็ไม่พอแล้ว
อืม
นี่ยังไม่นับผลกระทบทางการเมืองที่จะตามมาอีกมหาศาล ถ้าจู่ๆมีคนเป็นล้านคน กลายเป็นผู้ต้องหาในคดีร้ายแรง มันจะสร้างแรงกระเพื่อมที่ควบคุมไม่ได้เลย
อ๋อ
ดังนั้นการกวาดล้างแบบปูพรม จึงไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาดนักสำหรับรัฐ
เพราะฉะนั้นรัฐเลยเปลี่ยนเกมมาใช้ยุทธศาสตร์ควบคุมการเข้าถึงแทนโดยการไปสั่งให้ Facebook บล็อกไม่ให้คนในไทยมองเห็นกลุ่มนี้
ครับ แต่ประเด็นคือมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น การสั่งบล็อกมันไปเจอกับกำแพงอีกชั้นหนึ่งที่ใหญ่กว่า
คืออะไรคะ
นั่นคือเรื่องเขตอำนาจรัฐ หรือ jurisdiction ที่เราเรียกกัน เพราะว่า Facebook เป็นบริษัทอเมริกัน มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่แคลิฟอร์เนีย มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ทั่วโลก
อ๋อ
กฎหมายของประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถเอื้อมไปบังคับใช้กับเขาได้โดยตรง 100%
ทำได้แค่ร้องขอ
ใช่ครับ รัฐไทยทำได้แค่ร้องขอให้เขาร่วมมือ ซึ่ง Facebook จะทำตามหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของเขา แล้วก็กฎหมายของสหรัฐอเมริกาด้วย
ซึ่งเหมือนว่าตอนที่กลุ่มแรกโดนปิดไป มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ในระดับโลกเลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่ข่าวในไทย
ใหญ่มากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองไทยแล้ว แต่มันกลายเป็นกรณีศึกษาเรื่องเสรีภาพในการแสดงออกกับอำนาจรัฐบนแพลตฟอร์มระดับโลก สื่อต่างชาติโดยเฉพาะนักข่าวสายเทคโนโลยีจากซิลิคอนแวลลีย์ให้ความสนใจมาก
ทำไมคะ
เพราะพวกเขามองเรื่องนี้ในมุมธุรกิจและการลงทุนด้วย ถ้าจู่ๆรัฐบาลประเทศไหนก็ตามสามารถสั่งปิดเพจ ปิดกลุ่มหรือเซ็นเซอร์เนื้อหาบนแพลตฟอร์มได้ตามใจชอบ
อ๋อ
มันจะสร้างความไม่แน่นอนและความเสี่ยงทางธุรกิจมหาศาลเลยนะครับ บริษัทเทคโนโลยีอื่นๆ ก็คงไม่อยากมาลงทุนในประเทศที่มีความเสี่ยงแบบนั้น
เข้าใจแล้วค่ะ
นี่คือแรงกดดันจากภายนอกที่ทำให้รัฐไม่สามารถใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดกับ Facebook ได้ง่าย ๆ
โอเค พอจะเห็นภาพแล้วว่า การใช้กฎหมายแบบตรงๆ มันมีข้อจำกัดเยอะมาก ทั้งเรื่องขนาดของกลุ่ม แล้วก็อำนาจที่ไปไม่ถึงแพลตฟอร์มข้ามชาติ แต่ในขณะเดียวกันจากข้อมูลที่เรามี มันก็ดูเหมือนว่า ไม่ได้หมายความว่าคนที่โพสต์ในกลุ่มจะลอยนวลไปซะทีเดียวนะคะ มันมีกลไกการควบคุมอีกรูปแบบหนึ่งเกิดขึ้น ที่เรียกว่าการล่าแม่มด
ใช่ครับ อันนี้น่ากลัวกว่าการดำเนินคดีตามกฎหมายซะอีก เพราะมันเป็นการลงทัณฑ์ทางสังคมที่เกิดขึ้นอย่างไม่เป็นทางการ และมันส่งผลกระทบต่อชีวิตจริงของผู้คนโดยตรง
ข้อความในกลุ่มตลาดหลวง หลังจากนั้นไม่นานก็มีคนแคปหน้าจอแล้วส่งข้อความไปที่เพจของบริษัทที่เขาทำงานอยู่เลย โจมตีว่าบริษัทจ้างพนักงานที่มีความคิดล้มล้างสถาบัน แล้วก็กดดันให้บริษัทต้องจัดการกับพนักงานคนนี้
โห
คือมันลามไปถึงเรื่องหน้าที่การงานเลย
หรืออีกกรณีของคุณบีที่โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของตัวเองแท้ๆ แต่ถูกเพจฝ่ายตรงข้าม อย่างเพจพรรคกระยาจกนำข้อมูลส่วนตัว ทั้งชื่อนามสกุล รูปถ่ายไปโพสต์ประจาน
เพื่อสร้างแรงกดดันทางสังคม
ใช่ครับ ให้เพื่อนร่วมงาน ให้คนในครอบครัวเห็น นี่คือการใช้สังคมรอบข้างเป็นเครื่องมือในการลงโทษคนที่เห็นต่าง
นี่คือสิ่งที่เรียกว่ากลไกการควบคุมอย่างไม่เป็นทางการสินะคะ คือถึงแม้จะไม่มีตำรวจมาเคาะประตูบ้าน แต่ชีวิตก็พังได้เหมือนกันจากแรงกดดันรอบข้าง
ถูกต้องครับ ในทางวิชาการเราเรียกสภาวะแบบนี้ว่า chilling effect
Chilling effect.
ครับ มันคือการสร้างบรรยากาศของความกลัวทำให้คนไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีอีกต่อไป เพราะกลัวผลกระทบที่จะตามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความปลอดภัย หรือเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง
อืม
ซึ่งข้อมูลจาก Amnesty ก็ยืนยันตรงกันว่า มีนักกิจกรรมหลายคนที่ต้องลดบทบาทในโลกออนไลน์ลง หรือต้องระมัดระวังการใช้คำพูดมากขึ้น ไม่ใช่เพราะกลัวกฎหมายอย่างเดียว แต่กลัวการคุกคามแบบนี้ที่อาจจะกระทบไปถึงครอบครัวของพวกเขาด้วย
เป็นการควบคุมที่ทรงพลังมาก
มากครับ
น่าสนใจมากค่ะที่การควบคุมมันมีหลายชั้นขนาดนี้ แต่ทีนี้อยากจะย้อนกลับมาที่ตัวบทกฎหมายบ้างค่ะ คือมาตรา 112 เองเลย ถึงแม้จะมีการล่าแม่มด แต่ก็มีคนอีกเยอะมากที่โพสต์เนื้อหาที่ดูรุนแรง แต่ก็ยังไม่ถูกดำเนินคดี มันมีความซับซ้อนอะไรในตัวกฎหมายเองหรือเปล่าคะที่ทำให้การเอาผิดมันทำได้ไม่ง่ายขนาดนั้น
มีแน่นอนครับ นี่เป็นประเด็นที่สำคัญมาก คือเราต้องเข้าใจองค์ประกอบความผิดของมาตรา 112 ให้ชัดเจนก่อน ตัวกฎหมายเนี่ยเน้นไปที่การกระทำที่เป็นการดูหมิ่น หมิ่นประมาท หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อองค์พระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
อืม
ซึ่งมันมีเส้นแบ่งบางๆอยู่ ระหว่างการดูหมิ่นเจาะจงตัวบุคคล กับการวิพากษ์วิจารณ์เชิงโครงสร้าง
ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าสองอย่างนี้มันต่างกันยังไง
การดูหมิ่นเจาะจงตัวบุคคล ก็คือการใช้คำพูดหยาบคาย ใส่ร้าย หรือกล่าวหาตัวบุคคลโดยตรง ซึ่งแบบนี้ค่อนข้างจะชัดเจน และก็พิสูจน์เจตนาได้ง่ายกว่า
ค่ะ
แต่การวิพากษ์วิจารณ์เชิงโครงสร้างมันซับซ้อนกว่านั้นครับ เช่น การตั้งคำถามเกี่ยวกับงบประมาณของสถาบัน การวิจารณ์บทบาทของสถาบันในการเมือง หรือการถกเถียงเรื่องอำนาจตามรัฐธรรมนูญ เนื้อหาพวกนี้แม้จะมีความแหลมคม และก็อาจทำให้หลายคนไม่พอใจ แต่มันอาจจะถูกตีความได้ว่า เป็นการวิจารณ์ตัวสถาบันในเชิงหลักการหรือโครงสร้าง
ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่การใส่ร้ายตัวบุคคล
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นพื้นที่สีเทาทางกฎหมาย และทำให้การจะเอาผิดทำได้ยากกว่ามาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนกับว่ากฎหมายถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันการโจมตีตัวบุคคล แต่พอมาเจอการวิพากษ์วิจารณ์ระบบหรือโครงสร้างในโลกออนไลน์ ซึ่งมันเป็นเรื่องใหม่ กฎหมายก็อาจจะตามไม่ทัน ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับมุมมองของคุณประวินที่เคยบอกว่า รัฐเดินตามหลังเราก้าวหนึ่งตลอด
ใช่เลยครับ เพราะรัฐยังคุ้นเคยกับการควบคุมสื่อแบบเก่า ที่เป็นการสื่อสารทางเดียว หรือ one way communication
อย่างเช่นหนังสือพิมพ์ วิทยุ
ครับ โทรทัศน์ที่รัฐเป็นผู้ส่งสารและประชาชนเป็นผู้รับสาร การควบคุมมันทำได้ง่าย แค่ไปคุมที่ต้นทาง แต่ในโลกออนไลน์การสื่อสารมันเป็นแบบเครือข่าย หรือ network ที่ข้อมูลมันแพร่กระจายจากใครก็ได้ไปที่ไหนก็ได้อย่างรวดเร็ว และควบคุมไม่ได้แบบเบ็ดเสร็จ
อืม
การจะเอากฎหมายเดิมๆที่ออกแบบมาสำหรับโลกยุคเก่า มาจัดการกับปรากฏการณ์ใหม่ๆ แบบนี้ มันก็เลยไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร มันเป็นความท้าทายที่รัฐบาลทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย
พอฟังมาถึงตรงนี้ ดิฉันว่าเราเริ่มเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมาแล้วนะคะ ว่าทำไมปรากฏการณ์ Royalist Marketplace ถึงไม่ได้จบลงด้วยการกวาดล้างดำเนินคดีมาตรา 112 ขนาดใหญ่ มันไม่ใช่เพราะเหตุผลเดียวเลย แต่เหมือนเป็นส่วนผสมของหลาย ๆ อย่างที่ลงตัวพอดี
มันคือพายุที่สมบูรณ์แบบ หรือ perfect storm เลยก็ว่าได้ครับ ปัจจัยทุกอย่างมันมาบรรจบกันพอดี
ถ้าให้ลองสรุปดู มันก็คงเริ่มจาก 1 คือกลุ่มมันมีขนาดใหญ่เกินไป ใหญ่เกินกว่าที่กระบวนการยุติธรรมจะรับมือไหวในทางปฏิบัติ
ครับ
2 คือกำแพงเรื่องเขตอำนาจรัฐที่กฎหมายไทยไปไม่ถึงแพลตฟอร์มระดับโลกอย่าง Facebook ซึ่งมีเรื่องธุรกิจระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวด้วย
3 คือ ยุทธศาสตร์ของรัฐเองที่เปลี่ยนจากการใช้กฎหมายนำมาเป็นการควบคุมการเข้าถึง แล้วก็ใช้แรงกดดันทางสังคม ผ่านการล่าแม่มดควบคู่กันไปแทน และปัจจัยสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ตัวบทกฎหมายมาตรา 112 เอง ที่มีความคลุมเครือเมื่อต้องมาตีความการวิพากษ์วิจารณ์เชิงโครงสร้าง ซึ่งต่างจากการดูหมิ่นซึ่งหน้าทำให้การเอาผิดทำได้ไม่ง่ายอย่างที่คิด ทั้ง 4 ปัจจัยนี้ประกอบกันเลยทำให้เกิดสภาวะที่เราเห็นขึ้นมา
แล้วถ้ามองในภาพใหญ่ปรากฏการณ์นี้มันบอกอะไรกับสังคมไทยบ้างคะ
มันบอกเราว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของกลุ่ม Facebook กลุ่มหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็หายไปนะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนของการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของสังคมไทย ที่เทคโนโลยีได้เข้ามาเปลี่ยนสมการอำนาจในการสื่อสารระหว่างรัฐกับประชาชนไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว
การต่อสู้เพื่อช่วงชิงความหมายของชาติ
ใช่ครับ ที่เคยเกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์ ในใบปลิว หรือในวงเสวนาเล็กๆ ตอนนี้มันถูกย้ายมาต่อสู้กันบนสมรภูมิแห่งใหม่ที่ใหญ่กว่า เร็วกว่า และซับซ้อนกว่าเดิมมากที่เรียกว่าโลกออนไลน์ และดูเหมือนว่ามันจะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว
เป็นบทสรุปที่ชวนให้คิดต่อมากเลยค่ะ และถึงแม้ว่าวันนี้กลุ่ม Royalist Marketplace จะถูกปิดกั้นการเข้าถึงในประเทศไทยไปแล้ว แต่มันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดไว้นะคะ ว่าพื้นที่สนทนาที่มันได้จุดประกายขึ้นนั้น มันได้ย้ายไปอยู่ที่ไหนต่อ หรือจริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้หายไปไหนเลย เพียงแต่มันได้แตกตัวและกระจายออกไป ในบทสนทนานับล้านในพื้นที่ออนไลน์อื่น ๆ ที่เล็กกว่าแต่มีจำนวนมหาศาล ซึ่งรัฐอาจจะไม่มีวันไล่ตามหรือควบคุมได้ทั้งหมดอีกต่อไปแล้วก็ได้